สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับกะคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะหลังจากเข้าถักเป็นสามสั้นแล้วต่อไปกะสีมา ห้อยเป็นสอยให้เบิ้งครับนี่ครับวันนี้ผมใส่เสือกเป็นเสือกไอเทียนเบอร์สามเส้นเดียวนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่เส้นเดียวเพราะว่าไอ้นี่หู้มันน้อยหน่อยพี่น้องหู้พวกหินนี่ ใจก็อยากใส่สองหมดนั้นจะสิแข็งแรงก็เลยจำเป็นต้องใส่ เส้นเดียวเพื่อแง่ความสะดวกครับนี่ แต่มันก็แง่บ่ได้อะพี่น้อง จริงๆแล้วอยากให้เพิ่นจ่อหู้ใหญ่กว่านี้แน่สักพวกหินต่างๆนี่ไหม ยากน้ำมันหู้น้อยๆนี่ไหมบาดมันก็สิใส่เสือกเส้นเดียวสิไหมครับ ใส่โดนๆไปก็ย่ามันบ่ทนอยู่ครับพี่น้องแต่ก็จำเป็นต้องใส่ถ้าเฮาบ่ใส่อัน เสือกเส้นเดียวมันก็บ่สามารถที่ห้อยได้ตะปุ่นตะปะนั่นก็ห้อยยากเด้พุ่นนะหูน้อยน้อยเพิ่นเฮ็ดมา อันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเฮาก็ตกแต่งเองครับว่าเฮาสิเอาลวดลายใดนะครับนี่ผมเอา มาห้อย เฮ็ด ตกแต่งให้มันเป็น เอาหินมาใส่เองนะครับอันนี้เป็นแนวความคิดของไผของมันเด้อครับบ่ได้บ่ได้จำกัดว่าต้องเฮ็ดแบบใดครับ นี่ครับก็เลยมาห้อยพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ผมก็สิเลี้ยงไปจังซี่ละ ก็พยายามหาหินให้มันคล้ายๆกันทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้องอันนี้มันเป็นเศษสร้อยที่ผมขาดนะครับมันก็เลยมี บางอันก็สิบ่คือกันบันไดแต่ก็เอาลักษณะคล้ายกัน เพื่อที่นี่เห็นบ่แย่ยากยาก อู้เพิ่นอยากให้เพิ่นนั่น คนผลิตหินนี่จ่อหินใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง ให้มันหูใหญ่ๆเนี่ยให้มันได้ใส่เข้าไปสองเส้นที่ไข่กว่านี้อยู่ อันนี้ละใส่เส้นเดียวอันแย่ก็ยังเทิงยากกูเนี่ยเห็นบ่แย่บ่เข้าเลยนี่ อู้ ต้องตัดปลายลวดไอ้ตัดปลายเสือกจังสิเข้านี่ครับผมก็สิเลี้ยงมาประมาณนี้ล่ะนี่นี่นี่อันนี้แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดเด้อ เพื่อนๆสิไปเฮ็ดบ่คือก็บ่เป็นหยังเลี้ยงไปเลยตามสไตล์ของเฮาเพราะว่าสร้อยนี่เฮาสิออกแบบเองครับ หรือว่าลูกค้าเขาสิเขียนแบบมาเฮาก็จังเฮ็ดตามเขาครับนี่ครับ ผมก็สิห้อยไป แล้วข้างบนก็สิทักเด้อครับพี่น้อง ห้อยมันได้ระยะก่อน สิทักช่วงหนึ่งช่วงไอ้ ไปปลายนี่ ห้อยมันคล้ายกันนะครับแม่นหินสีสี บ่คือกันบันไดก็คือสิบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าก็ ให้ได้คือกันก็สิดี อ่ามีส่วนคล้ายกันนะไหมครับ นี่พี่น้อง สไตล์เราเลยเส้นเดียวในโลกนี่เห็นบ่ ออกแบบไป หินพวกนี้มีขายแล้วพี่น้องหินพวกนี้เขาเรียกหินธราวดีครับ อาจจะเป็นหินที่ว่าเฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วพี่น้องเด้อ สันหินธราวดีของแท้ๆนี่มันแพงเถอะเด้พี่น้อง หลายหลายพันเลย แต่ว่านี่เพิ่นก็น่าจะเฮ็ดออกมาให้มันสวยขึ้นกันครับแบบนี้ก็สวยครับพี่น้องถึงจะเป็น ของทำขึ้นมาใหม่แต่ก็สวยครับเรามาตกแต่งเอาสามารถขายได้มีราคานะครับนี่เป็นศิลปะ นี่ครับผมห้อยเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะมาถักนะครับผมห้อยแค่นี้แหละครับพี่น้อง ห้อยบ่หลายเอาไว้ถ้าถักน้ำเนี่ยเศษเหลือๆอยู่ในกี่ข้านห้อยแล้วหู้น้อยหลายห้อยทุกห้อย <laughs> เอาซ้ำนี่ละ ซ้ำนี่ละ มันห้อยยากอีหลีหินพวกนี้เบื่อ ถึงว่าใครอยากรับงานประเภทนี้บันไดครับมัน หูมันน้อยผม สายตาเขามันบ่ดีบันไดนี่ หูมันน้อยอีหลี ผมว่าท่านผู้ใดอันผลิตหินพวกนี้จอยมันใหญ่นะครับ <laughs> เฮ็ดถ้วยมันใหญ่ๆเนี่ย <laughs> ปรับปรุงเด้อผู้ใดอัน ที่เทียบคนเฮ็ดอันหินพวกนี้ฟังอยู่กะ ปรับปรุงแหน่เฮ็ดให้มันหูใหญ่ๆแหน่เพื่ออันลูกค้าที่ซื้อมาห้อยก็สิได้สะดวกนี้ครับก็มัดขึงให้ตึงต่อไปก็สิมัดถักนะครับพี่น้อง ปกติถักเป็นลายกลมธรรมดานี่ล่ะ ต่อมานี่ล่ะต่อจากหม่องหินนี่ครับ นี่ครับ ขึงให้ตึงแล้วก็เตรียมถักเลยบาทนี้ก็ติถักเป็นลายกลมนี่ตัดเสือกมาสอง ถักเป็นลายกลมธรรมดา ง่ายๆนะครับพี่น้องนี่มาออกแบบให้เบิง ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อ ผู้ใดบ่ได้เบิงคลิป ก่อนหน้านี้ก็ต้องกลับไปเบิง สิได้ฮู้ว่าขั้นตอนการเฮ็ดเป็นจังไดนั่นเห็นบ่นี่ครับ แล้วก็มาถักแค่นั้นแหละครับผม เส้นแรกเส้นที่สอง ถักเป็นลายกลม ออกแบบสร้อยก็ออกเป็นสไตล์เข้าไปเลยพี่น้องไม่ต้องเป็นต้องคือกัน เราอยากเอาสไตล์ไหนเราก็ใส่ไปเลยนี่แหละครับนี่ ถักไปเลยถักไปเลย นี่ครับถักง่ายๆปึ๊บ นี่ก็ทับข้างบนนั่น ไล่ไปยังสีเลยพี่น้องสลับไปสลับมาแต่ละเส้นนะครับ ตามที่ผมเฮ็ดเลยท่านผู้ใดเป็นมือใหม่กำลังหัดถักกะเบิ่งไว้ครับ มันเฮ็ดบ่ยากหรอกครับเป็นร่องเขาต้องลองเด้อครับท่านอยากเป็นต้องลองเฮ็ด อันเบิ่งซื่อๆบ่ลองก็บ่ได้นี่เห็นบ่ครับทับแค่นี้ครับทับไล่ไปเส้นๆไป จนกลัวเฮาสิได้ความยาวเด้อพี่น้องเด้อ ถักไปเรื่อยๆนี่ครับ ครับรวบรัดตัดตอนมาทักให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับสิได้บ่เสียเวลาเนาะฟังทุนผมก็ทักแล้ว หลังจากทักได้ความยาวที่เขาต้องการเขาก็มาถัก ไอ้ ห่วงมันเหรอครับห่วงหม่องเปิดปิดนี่ครับห่วงเปิดปิดก็ถัก ลายแบนธรรมดาทับขึ้นทับลง ทำเป็นห่วงนะครับ ข้างพุ่นก็สิใส่ลูกปัด ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่หักลายแบนนี่ครับนี่ทับตึงลงข้างล่าง แล้วก็นี่ทับข้างบนนั่นสิละสลับไป คล้ายๆลายอันข้อมือล่ะครับลายแบนธรรมดาเขาก็สิมาม้วน มาโค้งเป็นอัน ห่วง สิได้คล้องอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็สิบ่ยาวปานใดหรอกครับเพราะเพราะว่าสิโชว์หินในจักหน่อยเป็นเสือกที่ สั่นแน่อยู่บ่ถึงกับยาวมากครับ นี่ครับ นี่บาด ปั๊บ ฟึบ ได้ความยาวที่เราต้องการเราอยากได้ห่วงใหญ่ก็เอาห่วงใหญ่ครับอยู่ที่เรา นี่ครับน่าจะพอดีแล้วครับพี่น้อง เราก็มาม้วนนะครับมาม้วนมาม้วนทำเป็นห่วงนี่ครับ ทำเป็นห่วง ทำเป็นห่วงเรียบร้อยครับ นี่ครับมัดเห็นเป็นห่วงหม่องเปิดปิดนั่นล่ะ ฟังพุ่นผมก็สิเอาลูกปัด จานลูกปัดไป ใส่นะครับฟังพุ่น นี่ครับ ก็เป็นอัน เรียบร้อยครับฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็ไปใส่ลูกปัด นี่ครับ เรียบร้อยครับเป็นห่วงแบบนี้ครับนี่แล้วก็ตัด ตัดให้เรียบร้อยไฟแช็กลนครับเพื่อนๆนี่ครับด้านนี้ก็สิมาใส่ลูกปัด นี่ลูกปัดนี่ครับพี่น้อง มองเปิดปิดเป็นกระดุม เขาเฮ็ดจากกะลาบักพร้าวเลยอันนี้มีขายทั่วไปครับมีขายนะครับ สำหรับอุปกรณ์อะไรต่างๆกลับไปเบิ้งได้พี่น้องเคยลงลงให้เบิ้งเลยเด้มีขายเบิดร้านโอโซ่อีก ผมเคยไปถ่ายลงแล้วครับเพื่อนไปไล่เบิ้งเด้อ พิมพ์คำว่าอุปกรณ์พวกนี้ล่ะอุปกรณ์ถักเชือก มีขายครับมีขาย บางคนทักมาว่าสิซื้อใส่อุปกรณ์ส่งฮอดบ้านเลยครับพี่น้องร้านนั้นโอโซ่ พิมพ์ก็ไปเด้อ ผมเคยลงเพิ่นอยู่มีเบอร์โทรมี เพจมีหยังเพิ่นติดต่อได้อะครับว่าพวกเพื่อเขาอยากถักบ่ว่าที่เป็นเสือกเทียนพวกอะไรเฮ็ดซอยนี่ล่ะ ไป เสิร์ชเอ้ยไปหาได้ครับไปหาได้คนหาในช่องผมนี่ล่ะ ไปแช็กล้นครับพี่น้อง ไปแช็กลนอย่างเดียวมันก็จะติดอยู่ นี่ มือด้านล่ะพี่น้องบ่เป็นหยัง <laughs> เรียบร้อยครับผม นี่ครับเข้าไปเลย นี่เป็นจังไดพี่น้อง สวยงามเรียบร้อยแล้วครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อมื้อนี้แค่นี้แหละเด้อครับอยู่ดีไม่แห้ง
Show you off in Lambos out on Collins. I